ปรารถนาแล้วแหมอยากได้เร็วๆเลย ให้ทำอะไรพระศาสดาบอกให้ทำสมาธิ ให้ทำสมาธิแปดระดับแรก ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ สมาธิแปดขั้นตอนนี้ใครทำกรรมนั้นจะส่งผลในทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน การรู้ลมหายใจเข้าออกของเราเนี่ย พระองค์บอกว่าเป็นห้วงบุญห้วงกุศลอันยิ่งใหญ่ นับประมาณไม่ได้ การเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายกายคตาสติการเจริญอานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก อันนี้อยากให้พวกเราได้ฝึก ทำได้ทั้งเวลายืนเดินนั่งนอน ทุกอิริยาบถทำได้หมด และเป็นเหตุให้เข้าสู่วิมุตติได้เลย ถ้าเราต้องการแค่ในทางโลกเนี่ย สมปรารถนาทางโลก ทำแค่ห้าอย่าง ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา หรือเว้นสุตตะอันก็ยังได้ศรัทธาศีลจาคะปัญญา ก็ยังได้ความสมปรารถนาในทางโลก ที่พระเจ้าตรัสว่าทำสี่ประการอันน่ารักน่าใคร่น่าปรารถนาในโลกเนี่ย ก็คือหนึ่งโภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม สองยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งญาติและมิตรสหาย อย่างที่สามเนี่ยขอเราจงเป็นผู้มีอายุยืนนาน ใครอยากอายุสั้นมั่งไม่มีใช่ไหม ทุกคนยังไม่อยากตายอยากอายุยืน นะ อย่างที่สี่เมื่อตายแล้วขอเราเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี่คือธรรมสี่ประการที่ปรารถนากันในโลกจะสำเร็จด้วยธรรมสี่ประการ คือศรัทธาศีลจาคะและปัญญา ผู้เจ้าไม่เอาสุตตะเข้ามาใส่ สี่ตัวนี้ เพียงพอต่อความสำเร็จทางโลก แต่ถ้าโยมเพิ่มสุตตะไปอีกตัวหนึ่ง จะเพียงพอต่อการเข้าวิมุตติหลุดพ้น นะ คือปรารถนาได้ถึงการสิ้นอาสวะอาสวะขยญาณ ไปได้ถึงนั่นนะ ดังนั้นการสิ้นอาสวะ หรือการพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายไม่อาจได้มาด้วยการปรารถนาเพียงอย่างเดียว นี่เรียกว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ ความแก่อย่ามีแก่เราเลยความเจ็บอย่ามีแก่เราเลย ให้โยมปรารถนาให้ตายก็ไม่ได้ มันได้มาด้วยการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ เช่นการไม่เบียดเบียนสัตว์ นะ การไม่ฆ่าสัตว์อันนี้จะเป็นเหตุแห่งการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ การมีอายุยืน ต้องสร้างอย่างนี้ ไม่ใช่อยากอย่างเดียวว่าเอ้ยฉันอยากอายุยืน นะ แล้วไม่สร้างเหตุให้ถูกต้อง